อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับหมวยครับสวัสดีครับหมวยสวัสดี
น้องหมวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมวย
ครับ
นี่
สวยอ่ะ
พูดถึงตั้งแต่ต้นรายการ
ไปเจอกันได้ยังไง สองคนเนี้ย
เขาเป็นแฟนคลับผมบางทีแบบผมถ่ายรายการเสร็จเขามาตามรายการเนี้ยขับรถตามเนี้ยไอ้คันหน้าเนี่ยมันชอบจ่ายค่าทางด่วนให้ อันนี้
โอ้คันนี้เหรอ อุ้ยสายเปย์สายเปย์เว้ย
โอ้ยสายเปย์
จ่ายค่าทางด่วนให้
แต่ทำไมถึงชอบตั้ม
โอ้ เอางี้จริงๆคำถามมันไม่ได้อะไรนะแต่หน้ามึงอะ
มามึงคือบอกมึงอะพอแล้วให้เขาพูดบ้างเนี่ยอารมณ์เนี้ยเข้าใจว่า inner มา
inner แบบ
ไหนว่ามาซิหมวย
ชอบตั้มอะไรเงี้ย
แม่หนูอะชอบเขา
เออ
แล้วมันมีช่วงหนึ่งอะเขาอะไปออกรายการแล้วมัน
เห็นนะ ถามแม่ไหมชอบเพราะอะไร
โอ้ยโอ้
ไม่ใช่
หล่อแหละ
หล่อเหรอ
แรงมาก
แรงมาก
เห็นไหม
ใส่ได้
หล่อเหรอ
แรงไม่หยุด
โอ้มันแรง
มันกวนสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็
เอา
เออ
ชอบจนหนูอะไปเดินสยามกับเพื่อนแล้วก็เจอเขาที่อีเวนต์พอดีหนูก็เลยอุ๊ยเข้าไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับเขาก็แบบ แนะนำแล้วก็ชวนต่อว่าแบบเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยมีถ่ายรายการมาดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื
หนูก็แบบ
ม
คิดอะไรไม่รู้หนูก็ไปเจอสังคมแฟนคลับอ้าวสนุกมีเพื่อน
อ่า
อะไรแบบเนี้ยค่ะมันแบบ
มันเกิดเรื่องที่ว่าบ้านผมเนี่ยที่ต่างจังหวัดที่ราชบุรีนะครับ เขาจะโอเพนแฟนคลับอ่ะบางทีก็ไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ไปเจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีครั้งหนึ่งผมกลับบ้านแล้วไม่ได้บอกแม่ กลับต่างจังหวัดราชบุรีแล้วไปเจอเขามาแก๊งเขามาพอดีก็เลยมีโอกาสนั่งคุยด้วยร่วมวง นั่นแหละเป็นแมตช์แรกที่แบบ ได้คุยได้
อืม
แล้วก็
ประทับใจไหมตอนนั้น
รู้สึกว่าเอาจริงเขาเป็นคนกวนคือจะต่อปากต่อคำ
ไม่เราก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
แบบ รับมุกใช่
เราเจอคนสู้ด้วย
เราก็ทางเราเลยดิ
ใช่เจอคนสู้
ทางเราเลย
แล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่คุยสนุกแล้วผมก็
อืม
เอาไงดีวะอยากได้ไลน์อยากแลกไลน์
อ่า
แต่ แม่ก็คงจะไม่ได้หรอกเพราะว่าไปเจอเขาเป็นแฟนคลับนะและตอนนั้นแฟนคลับเดอะสตาร์เนี่ย
เออเออเออ
ถ้าเขารู้ว่าโหเราไปจีบแฟนคลับมันไม่ได้เลยเราก็อยากคุยไงเราก็เด็กอะ
เขาแรงเนาะใช่ไหม อืม
ไปที่โทรศัพท์แม่ เพราะรู้เลยว่าการที่จะมาที่เนี่ยแม่ต้องแชร์ location ต้องมีการพูดคุยบอกทางไปรื้อไลน์แม่ดูซิว่าใคร
เออ
อืม
มันมีความร้ายเนาะ
แอบไปดูโทรศัพท์แม่ปุ๊บโอ้ยไลน์นี่ส่งรีบส่งปุ๊บแล้วลบข้อความอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็มีไลน์เขาแหละ แล้วก็ปลอมตัวดูละครเยอะปลอมตัว
มึงไอ้ตั้มมึงอย่าบอกมึงติดหนวดนะมึงติดหนวดนะ
ปลอมไลน์ก็คือมีไลน์ใน iPad อันหนึ่งใช่ไหมล่ะก็ใช้ไลน์
อ่า
iPad แล้วก็ใช้โปรไฟล์ปลอมๆเป็นแฟนเป็นทรงแบบเป็นแฟนคลับตั้มเหมือนกันเห็นเจอ
อ๋อก็คนละ account ไปเลย เออ
แต่ไม่บอกว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ไอตอนแรกหมวยรู้ไหมหมวยรู้ไหม
ตอนแรกงงๆค่ะว่าแบบเอ๊ะใครสักพักเริ่มคุยกับเพื่อน กลัวอีเนี่ยอีตั้มแน่เลย แต่ว่ารอดูนะมันจะไปถึงสักแค่ไหน คุย
เฮ้ยอ่อนว่ะเขารู้
นะแหมผู้หญิงก็อย่างไง
เออสงสัยตั้มแน่เลย
นั่นแหละแล้วเขาก็ผมก็มาเฉลยแล้วก็ขอเป็นแฟนเลยเพราะว่าคุยกันมา
โอ้ยนี่แปลว่าคุณถูกใจเขาเลยอะเท่าที่คุยมาเนี่ยก็คือขอเป็นแฟนเลยอะ
ขอเป็นแฟนในวันเกิดเขา
โอ้โห
โอ้โหแล้วเขาจะ
กันนานแค่ไหน
3-4 เดือนมั้ง
ขออนุญาตไอตอนที่เราพูดตอนเบรกแรกๆอ่ะคือตั้มมันก็เจ้าชู้มากใช่ไหมแล้วหมวยไม่กลัวเรื่องความเจ้าชู้ของเขาเหรอ
ตอนแรกๆก็กลัวกลัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบ หนูว่ามีเพื่อนผู้ชายเยอะหนูก็เลยเข้าใจ
ไอเราก็ชอบเล่นกับไฟซะด้วย
เออ
หนูว่า
อันนี้เขาห้าว
ชอบตอนจับได้แล้วก็ดูว่าแบบ
จะไปยังไง
อ๋อไปไหน
จะออกหน้าไหนจะออกหน้าไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อดีตนะครับทุกคนอดีตนะ
อดีตเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วเขาหยุด
มันเป็นยังไง เล่าเรื่องอดีตที่ไปเจออะไรนั่นน่ะที่เขาพูดอ่ะ
อันนี้มันต้องโอ๋เลยอันนี้มันต้องโอ๋
เออ
เขาทะเลาะกับหนู แล้วเขาก็ขับรถไปหัวหินคนเดียว
อืม อืม
2 วัน
วันสองวันเนี่ยค่ะแล้วก็กลับมา
สองวัน
ปุ๊บหนูอ่ะก็ไปใช้รถต่อจากเขาเนาะ หนูก็ขึ้นไปเอ๊ะ
เราก็ยังไม่คุยกันใช่ไหม
ยังค่ะ
อ่า
เก๊ะมันจะมีในรถมันจะมีเก๊ะข้างๆเนี้ยค่ะเก๊ะอ่ะมันดันเปิดอยู่
อ่า โอ้ย
แล้วมันมีกล่องถุงยาง
อ่า
หนูก็หยิบมาเอ๊ะ
โอ้โห
หายไปหนึ่ง หนูก็เก็บละเก็บข้อมูลหนูก็ถามว่า
มันช่องเดียวกับคีย์การ์ดไง
เออมันอยู่ช่องเดียวกับคีย์การ์ด
คีย์การ์ดแต้มเข้าคอนโดอ่ะพอแต้มปุ๊บลืมปิด
เออ
อ่า
หนูก็ไปถามเขาไปไหนมาบ้างเมื่อคืนไม่ได้ไปไหนก็นั่งกินข้าวแล้วไปไหนต่อ
ช่องเดียวกัน
ไม่มีหนูเลยพูดว่าเนี่ย ถุงยางอ่ะมันมีสามไม่ใช่หรอแต่ทำไมในรถมันเหลือสอง
โอ้ย
จะบอกว่าเพื่อนยืมรถก็ไม่ได้เพราะเราเพิ่งกลับมา
เออ
แบบว่าก็เขาอ่ะไปนั่งก็เล่ามาเองเลยเล่าแบบ เต็มเลยว่า
พังพลูเลยเหรอโอ
ใช่ ว่าแบบ
้
เออหมวยไม่โกรธเหรอ
เหมือนว่าแบบแล้วมีไลน์ไหมมี contact ติดต่อไหมออกไม่มีก็เลยแบบ ก็มึงก็ไม่ทำอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติไม่มี contact ก็ จบ
โถแม่คุณ
แล้วมันมีอีกไหมล่ะ
โอ้โหย
โอ้ย
หลังจากวันนั้นอ่ะ
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
มี
เนี่ย
มี
ไม่
โอ้ย
ตาม
ติดตามในตอนต่อไปปิดรายการเลยดีกว่า
react โคตรแรง
ไม่เดี๋ยวเอาเนื้อตรงหัวทิ้งหมดเลยเอาตรงนี้เลย
เออ
ใจดีมากเลย
เออ
แล้วมีอีกค่ะเราจับได้ยังไงอ่ะ
มี ตอน เทศกาลสงกรานต์เนี่ยทุกครั้งของสงกรานต์ RCA ก็คือไปเที่ยวด้วยกันคือมันสงกรานต์ที่ RCA มันจะมี
ไปเที่ยวด้วยกันได้เหรอ
ไปเที่ยวไปเล่นน้ำสงกรานต์ปกติมันจะมี 4-5 วันใช่ไหมคะอ่ะไปติดกันมาแล้วเนี่ย3 วันวันที่4เนี่ย
อ๋อเราก็เหนื่อย
หนูก็แบบโอ๊ยหนูไม่ไหวแล้วหนูพักนั่นแหละมันจะเป็นวันนั้น
ไม่ไหวละ พักไม่ได้
แล้วเราจับได้ยังไง
ก็ คอนโดใช่ปะคะ ชั้นที่เราอยู่คือชั้น6 แล้วเพื่อนอ่ะอยู่ชั้น 8
อืม อ่ะ
ไปชั้น8จับได้
บอกว่า
ก็มอบ
เอาแล้วเอาเคนะคืออดีตแต่ตอนนี้หยุดแล้ว
อดีต
ใช่
อะไรที่ทำให้หยุด
โอ้ยหยุดถาวรอืม
ก็เนี่ยเรื่องราวพวกที่เขา ให้โอกาสเราด้วย
เออ
ใช่ไหมเขาให้โอกาสเราแล้วก็รู้สึกว่า โอกาสที่เราได้รับอะถ้าเป็นบางคนมันไม่ได้นะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เป็นบางคนมันไม่ได้นะครับ
โอ้ยพี่ไม่ได้
แล้วเรารู้สึกว่ามันก็มีคุณค่ามากที่เขาให้เรา
โอ้โห
อืม
ดี
ต่อแล้วก็ณโมเมนต์วันนั้นเนี่ยที่ตัดสินใจหยุดเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็ต้องอึดอัดเพราะต้องเก็บความลับให้เราอย่างที่บอกสมมติห้องเพื่อน
คือทุกคนต้องมานั่งโกหกให้เราหมด
ห้องเพื่อนเพื่อนรู้แฟนเพื่อนก็รู้แฟนเพื่อนก็รู้มันหมายความว่าเขาเป็นคนไม่รู้แล้วแฟนคนอื่นจะมอง
ใช่ไหม อ่า
แฟนเรายัง
เขายังไง
อ
ไง
ด้วย
ืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า พอได้แล้ว
อืม
หยุดแล้วแล้วก็แก้ปัญหารู้ว่าตัวเองอ่ะมีจุดบกพร่องอะไรอ่ะเวลาเราไปนั่งดื่มผมตัดสินใจว่าทุกครั้งที่ผมไปเที่ยวผมไปกับเขา
เออ
อื ม
ใช่แล้วก็หรือถ้าเขาจะไม่ไปผมจะบอกเพื่อนทุกคนผมเลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงมึงต้องล็อกคอกูกลับบ้านให้ได้
ว่าไม่ไป
อืม
ถ้าหรือว่าเจอผู้หญิง
ถ้ากูจะแปลงร่างมึงต้อง
หรืออะไรถ้ากูจะแปลงร่างเมื่อไหร่อ่ะมึงต้องล็อกกูแล้วมึงต้องกันผู้หญิงออกไปให้ได้
โอ้
เออ
ไม่งั้นกู
งั้นมันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้อีกก็ทำอย่างเงี้ยมาต่อมาเรื่อยๆ
เออ เออก็ไม่มีปัญหา
ก็ไม่มีปัญหาเพราะผมไม่ใช่เป็นสายแบบทัก DM ไป
เออไม่ได้ไปไล่
ไม่ใช่อย่างนั้นผมจะเป็นเหตุการณ์ที่ เจอ
เฉพาะหน้าโบ๊ะบะเออ
หน้างานเฉพาะหน้าแล้วก็คือมันยังไม่มีไลน์คอนแทคติดต่อ
ตายละ
เขาชอบมาถามเราว่าอะไร
อะไร
เวลาเขา
สวัสดีค่ะพี่ตั้มเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ พี่เป็นปะพี่เป็นไม่ใช่หรอ
อ่า
พิสูจน์
โอ้ใช่มันคนบางคนอาจจะรู้สึกว่า
เอาแต่ผู้ชายไอ้ผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นมุกอะไรอย่าง
พี่
เขาจะมีร้อยเล่มเกวียนเลย
นี้ตลอดเนาะ
เป็นหรือเปล่าพี่เป็นไม่ใช่หรอ
เขาจะมาพี่เป็นป่ะ
แต่จริงๆนะ
ใจดีอ่ะใจดี
ต้องบอกว่าต้องชื่นชมหมวยนะคือเป็น
โอ้
ใช่ใช่
ใจดีใจดี
คนจิตใจแข็งแกร่งเหมือนกันนะให้
โอ้
ไม่ต้องให้จั่วให้นี่ดูเลย
อภัย
ถึงเวลาละเคยออกรายการใช่ป่ะ
โอ้ยแต่ผมไม่เคยไม่ถนัดพูดไม่ใช่สายพูดอะไรแบบนี้ไง
ก็ถามหมวยก่อนนะหมวยชอบอะไรในตัวตั้มรักดีกว่าหมวยรักอะไรในตัวตั้ม
แต่ว่าผมเน้น
เขาเป็นคนที่ขยัน แล้วก็อดทนกับแบบ ทุกอย่างคือเขาแบบวางแผนอนาคตไม่ใช่แค่ตัวเขาเองแต่วางแบบนึกถึงหนู นึกถึงครอบครัวหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่ฟังเมื่อกี้เหมือนว่าตั้มเองก็เปลี่ยนตัวเองไปเยอะพอสมควรเพราะ
มาก
พอสมควรครับ
หมวยเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะแต่ก่อนผมก็ต้องออกท่องเที่ยวทุกคืนอะไรที่แต่เดี๋ยวนี้ ไม่เลยแล้วก็ผมไม่ค่อยได้บอกพูดหรือ หวานอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้เป็นการกระทำเอา ผมจะ แบบ
แต่มันพิสูจน์ได้เห็นอยู่แล้ว
ก็รู้ได้
เขาอยาก
ว่าทำอะไร
ก็รู้ว่ารักนะความ
ไปเที่ยว โอเคไปเที่ยวเป็นห่วงอ่ะเรื่อง การใช้ชีวิตของเขา เรื่อง การเงินหรืออะไรของเขาอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยกันดูแลพูดก็พูดได้แหละคำพูดมันง่ายผมว่าพูดมันง่ายกว่า
ไม่ skinship อะไรกันเลยเหรอสองคนเนี้ย
สิ่ง ก็มีบ้างด้วยก็จับมือจับอะไรก็มีบ้างปกติ
หอมหอมอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่มีเลยหอมแต่หมาพี่โอ จริง
หอมแต่หมา
หอมแต่หมา
เหมือนเพื่อนกันไงเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เหมือนอยู่เป็นเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันได้นานแต่วันนี้ขอบคุณมากอุตส่าห์เปิดบ้านวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณตั้มคุณหมวยครับ
ขอบคุณตั้มครับ พบกับรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกๆวันอาทิตย์ครับเวลา 14:15 น.ครับถ้าเข้าห้องรับแขกแบบนี้เปิดทีวีชมช่องอะไรครับ
33
ถ้ากำลังเล่นมือถืออยู่กดอะไรดีฮะ
กด3,000
ครับผมถ้าดูช่อง YouTube แล้วครับ
สวัสดีครับ
ตีท้ายครัว